สนับสนุนโดยซอสมะเขือเทศโรซ่าไลโคปีนอร่อยได้ประโยชน์ด้วย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เอาละครับท่านผู้ชมครับเมนูที่สองมาพบกับท่านผู้ชมแล้วครับ เมนูแรกเราเป็นสาเกท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ก็เลือกเมนูที่เก่าเก่าคือสาเกเนี่ยนะครับผมปลูกเองที่บ้านเป็นสาเกพันธุ์ข้าวเหนียวที่ให้ท่านผู้ชมดูไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็นี่ครับเมนูที่สองครับเป็นสาหร่ายพวงองุ่นท่านผู้ชมครับมันดีต่อสุขภาพมากนะเมื่อ สาม สี่ ห้า ปีที่แล้วนี่นิยมกันมากๆทีเดียวครับเราลองมาทำยำสาหร่ายพวงองุ่นกับกุ้งทอดกันครับเครื่องปรุงเราก็มีมะนาวครับน้ำตาลแล้วใช้ซีอิ๊วขาวท่านผู้ชมครับเพราะว่าไม่อยากให้ความคาวของน้ำปลาเนี่ยไปทำให้สาหร่ายพวงองุ่นเรามีคาวมากขึ้นครับแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นเปาะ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 คือกัดแล้วเป็นเหมือนองุ่นที่เรากัดแล้วมีน้ำเยอะๆอยู่ข้างในนะครับแล้วผมใช้กุ้งแม่น้ำครับท่านผู้ชมครับผมเตรียมน้ำมันรอทอดแต่เดี๋ยวผมเพิ่มน้ำมันหน่อยครับ ทอดให้น้ำมันสูงนิดนึงครับเยอะหน่อย แล้วเราก็ก็เลือกดูครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นเป็นเป็นพวงอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันก็อาจจะต้องตัดผมอยากจะได้แค่ช่อๆเนี่ยครับ ช่อๆอยากจะให้เขาเป็น พวงของเขาเองเลยไม่อยากให้ได้ก้าน ผมเลือกแต่ก้านใหญ่ๆครับท่านผู้ชมครับไม่อยากให้เกะกะเวลาเราเคี้ยวอ่าเป็นพวงๆอย่างเงี้ย ตักลำบากหน่อยก็ตัดซะหน่อยครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะเอากลับไปแล้วก็ทำน้ำยำละครับ มีมะนาว มะนาวครับ โอ้น้ำดีมากเลย มะนาวเสร็จแล้ว ก็เป็นน้ำตาลครับ เสร็จแล้วผมมีซีอิ๊วหน่อยครับ เราจะใช้เค็มจากซีอิ๊วนะครับ ยังไม่ต้องเก็บ ก่อนอื่นก็ต้องชิมครับ หวานหอมเลยครับ เสร็จแล้วมีน้ำยำเสร็จแล้วก็ต้องมีพริกใช่ไหมครับ ขี้หนูซอยอย่างนี้ครับ ขอไปปลายหน่อยเม็ดจะได้น้อย สองเม็ดก็น่าจะพอเอาดองกันไว้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ ดองกันไว้แบบนี้ก่อน ทีนี้สาหร่ายไว้ที่หลังนะครับผมมาดูกุ้งก่อนครับ ผม จะตัดติดเปลือกแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาขานี้ออกก่อน แล้วก็ เอาออกก่อนครับก้ามเก็บไว้ดูก่อนครับเผื่อมันจะสวย จริงๆแล้วอาหารก็ต้องมีความสวยด้วยแหละครับหนวด นะ โอเคผมเอาก้าม โคนที่ก้ามที่เป็นเลนออก ก็ผ่าครึ่งครับ โอเค เรามีมันด้วยท่านผู้ชมครับ แต่แรกเลยอ่ะ โอเคสองตัวล้างสะอาดครับ เอาถุงขี้ที่อยู่ข้างบนออกซะ แล้วก็ล้างทีนี้ผมมีกระทะเล็กนะครับท่านผู้ชมเตรียมเอาไว้เพราะว่าอยากจะได้มันหัวกุ้งนี่แหละครับที่เราจะใช้โอเค มันหัวกุ้งนี้ เป็นแบบนี้แหละครับมันเนี่ยเวลาเราทอดแล้วมันจะทำให้น้ำมันเสียง่ายเพราะฉะนั้น ล้างให้สะอาดก่อนครับท่านผู้ชม เราได้กุ้งแล้ว เอากลับไปอยู่ในจานนิดหน่อยก่อนอุ๊บอู้ผมขอน้ำมันครับท่านผู้ชมครับใส่กับ ใส่กับมันกุ้งเรานี่ครับ ผัดให้หอมหน่อย แล้วก็กุ้งของเราเตรียมที่จะ ทอด ให้หอมผัดตรงนี้ให้ถึงน้ำมันหอมเท่านั้นพอครับ แล้วเดี๋ยวเราไปผสมกับในน้ำยำเราครับ แต่ท่านผู้ชมไม่มีกุ้งแบบนี้ใช้เป็นกุ้งธรรมดาก็ไม่เป็นปัญหานะครับไม่ต้องมีหัวก็ได้และใช้น้ำยำแบบนี้ก็จะได้ น้ำยำที่ไม่มีกลิ่นน้ำปลาเป็นซีอิ๊วเนี่ยครับเป็นเอกลักษณ์จริงๆ แต่เนี้ยเสียดายมันเพราะฉะนั้นมันกุ้งเนี่ยหนึ่งสีสวย สองเวลาผัดอย่างนี้แล้วจะหอมเลยครับ โอเคเนี่ยท่านผู้ชมครับนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะเอาออกแล้วก็ใส่ในนี้ครับ อืม ยำเนี่ยสังเกตอย่างท่านผู้ชมครับเราอย่าไปเอาน้ำยำผสมกับสาหร่ายพวงองุ่นก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแฟบลงเพราะฉะนั้นสาหร่ายเราเนี่ยเราก็จะเอามาล้างน้ำครับท่านผู้ชม ล้างน้ำผมใส่เกลือหน่อยครับ แล้วก็ส่งน้ำเลยเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับว่า ล้างแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ได้ประมาณสักชั่วโมงมันจะแฟบนะครับเพราะฉะนั้นล้างแบบนี้ก่อนเวลาเก็บก็อย่าไปเก็บแบบที่เขา เอ่อล้างแล้วเก็บนะครับปล่อยเขาไว้ได้เลย สะเด็ดน้ำหน่อยท่านผู้ชมครับ โอเคได้เรียบร้อย เอางี้เรา ให้สะเด็ดน้ำแบบสุดๆเนี่ยอยากได้เป็นอย่างนี้ดีกว่า นี่คือ ทิ้งน้ำให้เขาหยดหยดเอาไว้ตอนนี้มันดูกุ้งแล้วครับ เอาละน่าจะใช้ได้ เดี๋ยวเราให้เขาสุกนิดนึง โอเค กุ้งก็ไม่ต้องสุกมากเพราะว่าถ้าสุกมากเดี๋ยวจะแข็งครับ เราก็ดูให้เขาเนื้อขาว แต่ว่าข้างในก็ต้องดูนิดเอาละน่าจะใกล้ได้แล้วครับ เวลาขึ้นมาท่านผู้ชมก็คว่ำอย่างนี้นะครับเพราะว่าเปลือกเนี่ยมันอาจจะชุ่มน้ำมันเอาไว้เราก็คว่ำแบบนี้ไว้หน่อยนี่เอาละครับ พร้อมครับเดี๋ยวให้กุ้งสะเด็ดน้ำ อันนี้คือส่วนผสมที่เราจะทำน้ำยำเพราะฉะนั้นน้ำยำเราก็ใส่ลงไปใน หัวกุ้งที่เรา ผัดจนหอมท่านผู้ชมครับ แล้วผมก็จะมีหอมเจียวครับใส่ลงไปด้วยแล้วเดี๋ยวโรยข้างบนด้วย นิดนึงก็ต้องชิมครับเพราะหอมเจียวจะได้หอม อืมเอาละครับสำคัญคือกุ้งเราครับ นี่ เสร็จแล้วสาหร่ายพวงองุ่นที่เราสะเด็ดน้ำเอาไว้เนี่ยเขาจะหยดน้ำอยู่บ่อยๆเรื่อยๆนะครับผมใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็เคล้ากับน้ำยำของเราครับ ซึ่งหอมเจียวใส่เยอะได้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะจะได้หอม เอาละครับ เสร็จแล้วผมก็ใส่ลงไปบนกุ้งของเราครับ เสร็จแล้วก็มีผักชีซะหน่อยครับยำสาหร่ายพวงองุ่นกับกุ้งครับ จบมาเรียบร้อยแบบนี้น้ำยำสวยงามเลยครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ ผมมีกุ้งที่เราทอดเนื้อสุกพอดีพอดีนี่ผมใส่ยำลงไปด้วยสาหร่ายนี่ที่อยากจะได้คือน้ำยำนี่แหละครับ ความหอมท่านผู้ชมครับไม่มีกลิ่นที่เรียกว่ากลิ่นเฉพาะของสาหร่ายพวงองุ่นบางคนอาจจะบอกว่าเป็นคาวๆเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยนะครับเพราะว่าเราใช้ซีอิ๊วเข้าไปตัดแล้วก็มีหอมเจียวซึ่งส่งกลิ่นหอมมากสำหรับที่ทำให้น้ำยำเราเนี่ยมีกลิ่นกับรสชาติเฉพาะครับกุ้งเนี่ยท่านผู้ชมครับเราเอาไปทอดจนไม่ใช่สุกมากนะครับเอาสุกพอดีพอดีที่ไม่ให้มันแข็งเกินไปเนี่ยแล้วมันเอาไปผัดโอ้โหท่านผู้ชมหอมมากๆมันหัวกุ้งไปผัดเนี่ยทำให้น้ำยำเรามีอรรถรสเพิ่มมากขึ้นแล้วยำสาหร่ายเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยอีกแบบหนึ่งพอกัดไปแล้วมันกรุบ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 ครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชม มีกุ้งเล็กเป็นกุ้งแชบ๊วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับวิธีเดียวกันเลยหรือท่านผู้ชมครับถ้าจะต้องเอาไก่ก็เอาไก่อกไก่ท่านผู้ชมย่างหรือทอดให้หอมแล้วก็ฉีกเป็นเส้นๆๆๆนะครับแล้วก็เขารวมกับยำสาหร่ายพวงองุ่นแบบนี้แต่ข้อสำคัญคืออย่ายำทิ้งไว้นานครับยำปุ๊บเสิร์ฟเลยถึงจะได้ความกรุบกรอบของสาหร่ายพวงองุ่นแบบนี้ครับเอาละครับสองเมนูจบเรียบร้อยแล้วเวลาก็หมดพอดีด้วยท่านผู้ชมครับยอดเชฟไทยก็จะมาเจอกับท่านผู้ชมทุกวันอาทิตย์แปดโมงแบบนี้นะครับทางช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวีครับแล้วพอตอนเย็นท่านผู้ชมมีเมนูตอนเช้าที่ดูจากรายการตอนเย็นไปซื้อทำได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับทำเสร็จแล้วส่งรูปมาอวดกันหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ หรือ Facebook ก็ได้นะครับแล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ครับวันอาทิตย์แปดโมงเช้าทางช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวีครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ